ทุกคนเดี๋ยวฮะจะพาทุกคนไปกางเต็นท์ที่ไสเดี๋ยวโทรหาถามเพิ่นเบิ่งก่อน โทรถามเจ้าหน้าที่ เออเขาเจ้าจะรับสายเฮาบ่ทุกคน
อุทยานแห่งชาติสยามสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะ คืออยากทราบว่าที่นั่นน่ะกางเต็นท์ได้ไหมคะ
ค่ะ กางเต็นท์ได้ค่ะ
แล้ว
แต่ว่านักท่องเที่ยวต้องเอาเต็นท์มาเองนะคะ อุทยานไม่มีเต็นท์บริการค่ะ
ค่ะค่ะแล้วแล้วแล้วปิดกี่โมงคะ
อ่า เข้ามาได้ค่ะ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่บริเวณอยู่ที่ป้อมยามค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวเข้าไป
ใช่ เข้ามาได้ตลอดค่ะ
จ้าจ้ะ
ค่ะ
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเข้ามาบ้านกูดแล้วทุกคนเราจะพาทุกคนไปกางเต็นท์อยู่อ่าวสยามทุกคนเขาโทรถามเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าสามารถไปกางเต็นท์ได้เลย เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่หันตลอด เข้าไปกางเต็นท์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกคน ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงแล้วทุกคนเราจะไปฮอดอ่าวสยามประมาณสี่โมงเกือบห้าโมงอ่ะทุกคน ตอนนี้ฮอดบ้านกูดแล้วทุกคน รถหลายหลายหาดหาดบ้านกูด อ๋อ ตรงนี้เป็นตลาดบ่แม่นหาดทุกคน มันเป็นตลาดบ่แม่นหาด อยู่หน้าวัด วัดอิหยังบุนี่ วัดธงชัยธรรมจักร เดี๋ยวกำลังพาทุกคนขี่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวติดตามรับชมบรรยากาศ บรรยากาศกางเต็นท์ในมื้อนี้ตุลักตุเลแฮงทุกคนฝนก็ตก ไปกางหม้องแรกเขาเจ้าก็บ่ให้กางเขาเจ้าว่ามีพายุ เดี๋ยวจั่งพ้อกันจ้า เดี๋ยวเราจะอัดคลิปภาพเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนชมกันเลย ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาบ้านกูดแล้ว เข้ามากำลังจะเข้าไปทางหาดบ้านกูด เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศหาดบ้านกูดให้ทุกคนชม คนหลายบ่ติบอกทุกคน รถหลายบ่ มื้อนี้รถบ่หลาย มื้อนี้คนก็บ่ค่อยหลาย หรือว่าเราบ่ได้ฮอดหม้อง แต่ว่าฮอดหม้องตรงปลาฉลามนี่เลี้ยวนี่ เลี้ยวขวา มองฮอดหม้องปลาฉลามนี่ก็เป็นบ้านกูดละมั้งทุกคน น่าจะเลยไปพู้นล่ะ ป้ายบ้านกูดนั่นแม่นบ่ เลยไปอีก ฝรั่ง เออ โอเค โอเค บ้านกลางอ่าว เบิ่งแหน่ติล่ะทุกคน ทะเลสวยเด้ งาม น้ำ น้ำใสอยู่เด้ทุกคน น้ำใส ผู้ใดมาเที่ยว มาเที่ยวบ้านกูดนี่ก็เป็นตาน่าเที่ยวเด้ทุกคน น้ำใสดี แต่บ่รู้ ถ้ากางเต็นท์ได้สิงามเลย แต่ว่าสมอมันลงบ่ได้ดอก เบิ่งแหน่ติล่ะหาดบ้านกูด บรรยากาศดี ดูสิ โอ้ บรรยากาศริมทะเลทุกทุกคนนะ งามแฮงอะ แต่ว่ารถจอดบ่ได้ดอกแถวนี้ ดินมันบ่แข็งเนาะ หาดบ้านกูด ไปได้ตั่ว มันเป็นถนนเลียบชายหาด บ่อยู่ทางนี้เราก็จั่งกลับมาถ่ายใหม่ไง เดี๋ยวขากลับเราก็มาถ่าย วัด มันอยู่วัดอ่าวทองหลางอิหยังเพิ่นน่ะนะ คันวัดอ่าวทองหลางก็ต้องเลยไปอีก เพราะว่านี่เป็นหาดบ้านกูด เบิ่งแหน่ติล่ะทุกคนสวย บรรยากาศดีอีหลีเดะ ริมทะเล บรรยากาศริมทะเล รีสอร์ทก็หลายเดะ แต่หม้องกางเต็นท์เราก็บ่รู้ว่ามันกางอยู่ไสได้แหน่ เราก็บ่รู้คือกันทุกคน เพราะว่าเราก็เพิ่งมา แต่เขาเจ้าว่ากางอยู่ชุมชนบ้านกูดอิหยังเพิ่นน่ะ เขาเจ้าเว้าอยู่ แต่กางจั่งซี้มันก็อันตรายเดะเนาะ เพราะว่ารถมันแล่นเข้าแล่นออกได้ บ่กล้ากางย้าน เลี้ยวซ้ายไปนี่ทุกคน เราจะฮอดอุทยานแห่งชาติอ่าวสยามหรือเปล่า แม่นบ่ เนี่ยบ่ นี่ติอุทยานแห่งชาติอ่าวสยาม เนี่ยทุกคนมีป้ายบอกอยู่อุทยานแห่งชาติอ่าวสยาม เดี๋ยวเราจะขี่เข้าไปข้างใน นี่บ่ นี่ติ เราจ่ายค่าธรรมเนียมอยู่ไส จ่ายอยู่นี่ติ เจ้าหน้าที่บอกว่าให้เรากางเต็นท์อยู่หม้องอันอิหยังเกาะ ในศาลาทุกคน เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งศาลาก่อน แต่ว่ามันใกล้ห้องน้ำดีเดะ น่าจะมีแต่เราทุกคนมากางเต็นท์อยู่นี่ อุทยานแห่งชาติอ่าวสยามทุกคน แนะนำว่าคันผู้ใดมากะ ให้มากางเต็นท์เบิ่งเด้อทุกคน แต่บรรยากาศดี อ๋อ ให้กางในศาลาทุกคน แต่ว่ามันบ่มีทะเล เออ น่าสิศาลาตัวนี้ล่ะ เลาก็บอกว่าให้กางในศาลา กางในศาลาก็ดีว่าเราบ่ต้องเอา ปานนั้นก็เอาโต๊ะเอาตั่งมาอย่างดี โอ้ เลาให้เรากางเต็นท์อยู่นี่ มันมีด้วยแต่ว่าบ่ได้อันมันจุดน่ะบ่ ฝนตกไง นี่แหละกางมอๆนี่ล่ะเรา ใส่ทั้งไหนทั้งป่า เพราะว่าฝ้ามันผ่า มันบ่หลอก ฝ้าผ่าบ่ตกอ่ะ นี่แหละ อยากมาเล่นทะเลอย่างอื่นแต่ละอันครีมกันแดดไปไว้ใส่ละ ตรงนี้ ไปเปิดให้ กลางแล้วลังบอก เออเรามียุง มันก็ไคแน่อยู่เด้ว่าหันนี่คือคือคือ ตลาดกันน้ำบ้าน พวกกันน้ำแล้วนี่มันแค่นี้ มันเข่าทั้งนี้นี่เห็นบ้างเนี่ยนี่แล้วเนี่ย เข่าทั้งนี้
โตโตบ่ หมัวบ่มาดีบ่ได้แล้วตรงนำทางไว้ละสิเจ็ด
กระโตก
เออกระตูก็เก็บ ตอนเฮาขับรถอยู่ แก้วกาแฟเอามาบ่
มาเบิด เดี๋ยวเราพาทุกคนเก็บอันนี้ยุงหลายหลายทุกคน อ่าวสยาม ยุงแบบหลายเลย แต่ว่าได้อยากกันยุงมาแล้วล่ะทุกคน เดี๋ยวกางโต๊ะก่อน จะหลอดหรือจะหลวงยุงหลายเลย ใช่ละ เอาพี่ปลาหมึกใส่มา มากินย่างปลาหมึกทุกคน ได้ปลาหมึกมาตั้งแต่ห้องพุ่นล่ะทุกคนแต่กำลังย่างปลาหมึกอยู่ มากินปลาหมึกนำกันจ้า
เรามาทะเลเราก็ต้องกินอาหารทะเลครับ
ทะเลใส่มิตรป่าเมืองไหน ทะเลได้นี่ทุกคน มีแต่ทะเล ซื้อปลาหมึกมาเบิดนี่นั่นเท่าไหร่ฮื้อมื้อนั้นเรามาซื้อ
จำบ่ได้แล้ว
สองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบทุกคนมีปลาหมึกมีกุ้ง
สองร้อยแปดสิบสองร้อยยี่สิบนี่ล่ะ
ซื้อมาตั้งแต่มหาชัย สมุทรสาคร ไปซื้อทานบ่วะเนาะ
ขี่รถไปก็คราวเดียว เอาแต่ของจำเป็นไป นี่หลานเราอยู่นี่
อยู่ไกลบ่
บ่ไกลนี่ออกไปนี่ก็แม่น
ก็เอาแต่เงินไปไง
เออเงินกับของเราจำเป็นนั่นล่ะ
ตัวสิดังโอ้ยใส่นี่ล่ะกินนี่ล่ะแล้วมื้ออื่นจั่งออกไปซื้อทานแล้วแล้วเราก็ออกไปเลย แล้วเราก็จั่งซื้อหมูไปย่างเนาะ
ก็แล้วแต่ อืมแล้วแต่
มื้ออื่นมื้อมื้ออื่นสุกแล้วไปนี่
โอ้ยบอกมานอนอยู่นำกันก็ได้เด้อแต่ว่าต้องโทรถามเขาไงไปทางไหนบุ หาหม้องนอนยากแหล้ว
มันมันมันค่ำแล้วเนาะ
เออ มันก็ห้าโมงกว่าแล้วเนาะห้าโมงเขาก็เมื่อแล้วว่าหั้นขี่รถเขามาเขายังเมื่อแล้ว
เรายังบอกว่าให้เอามาปั๊มยามมื้อเช้า
เออ
มาปั๊มตายามมื้อเช้าเราบอก
เพราะเขามานี่ก็ห้าโมงนะ
ตอนนี้เราก็ กินข้าวอิหยังเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ จะประมาณสองทุ่มแล้วทุกคน เราจะพาทุกคนเข้านอนแล้วเดี๋ยวมื้อเช้าสิเก็บภาพบรรยากาศรอบๆลานกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติอ่าวสยาม อุทยานแห่งชาติอ่าวสยามเนี่ยเป็นอุทยานแห่งชาติใหม่ทุกคน กำลังเตรียมการ แต่ว่าค่ากางเต็นท์ก็ฟรีทุกคนเข้ามาก็ฟรีทุกคนสามารถมากางเต็นท์ถ้าผู้ใดลงไปใต้เนี่ย แวะมากางเต็นท์ตรงนี้ได้ทุกทุกคนถ้าสมมุติว่ามาค่ำอยู่ตรงนี้เราก็มากางเต็นท์อยู่จุดนี้ได้ทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้านอนแล้วเดี๋ยวมื้อเช้าจั่งพ้อกันใหม่จ้า บ๊ายบาย
ราตรีสวัสดิ์
สวัสดี ยามมื้อเช้าทุกคนตอนนี้เราก็ ตื่นยามมื้อเช้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะ ต้มมาม่านะทุกคน กำลังจะต้มมาม่าน้ำเดือดแล้ว กินง่ายๆมื้อนี้ต้มมาม่า เบิ่งก่อนว่าในนี้มีหยังแหน่
อยู่กับช่องว่างกะเที่ยว อากาศเย็นดีครับอยู่นี่ครับ อุทยานอิหยังเกาะ
อ่าวสยาม
อ่าวสยามครับ
เย็นอยู่แต่ว่าเสียงดังเนี่ย ฟังเลย
แต่ว่า
บ่ต้องอวย
รถน่ะแล่นได้สองฝั่งเลยครับ
คาราโอเกะ เพลง ผู้ใดสิมาน่ะ ต้องการความสงบนะ บอกไว้เลยว่าอยู่นี่บ่สงบ บ่อวย
รถแล่นเบิดคืนครับเมื่อคืนนี้
บ่มีการอวยใดๆทั้งสิ้น เว้าเรื่องจริง เอาเรื่องจริงมาเว้ากันเลย
แต่ว่าอากาศก็ดีดีอยู่ ตีหนึ่งตีสองก็หาผ้ามาห่มอยู่ครับเมื่อคืนนี้ เพราะเมื่อวานฝนตกแรงแรงอยู่นี่ อยู่ไสก็ตอนนี้เราอยู่จังหวัดใดครับ
ประจวบ
อยู่ประจวบ
อยู่บางสะพาน
บางสะพานครับ
หมู่บ้าน
ผู้ใดที่ มักสงบเนี่ย โอ้ย หม้องนี้บ่แนะนำเลยครับ แต่ว่าเที่ยวเที่ยวได้ครับ เพราะว่ารถมัน แล่นอยู่เบิดคืนครับ น่าสิเป็นลงท่าเรือหรือเปล่าครับ
ถ้าผู้ใดแบบว่า ผ่านแบบว่าผ่านแบบว่ามันค่ำแล้วบ่มีหม้องนอนน่ะมานอนนี่ได้ แต่ว่าคันสิมาแบบว่า
แม่นครับ
เอาแบบว่าสงบสงบจั่งซี้มันอยู่นี่บ่สงบ
แต่ว่านอนก็นอนนี่นอนได้เนาะ เพราะว่ามา
แม่น
มาฮอดมาฮอดนี่ เขาว่าเรามาฮอดอุทยานนี่ปั๊บ เราก็ติดโทร โทรหาเจ้าหน้าที่หรือว่าโทรหาอุทยานเลย เราก็เข้ามานอนได้ เราก็โทรบอกเขา โทรบอกเจ้าหน้าที่อุทยาน
มันเดือดแล้วก็ เทเลยเด้อของเจ้า ข้อยสิกินแล้วเด้อ
นี่บ่
อืม
โอ้ย ร้อนเว้ย ออกได้เข้านั่น
เดี๋ยวพาทุกคนเก็บของแล้ว เก็บของแล้วเราก็สิ เอาของ ขึ้นรถไว้ แล้วสิพารีวิวรอบอันนี้ เราเก็บของแล้วเราก็ สบายใจ เราก็สิออกไปยามใดเราก็ได้ออกไป เพราะว่าเราเก็บของแล้ว แม่นบ่ทุกคน นี่ อันนี้ขากล้องเขา มันติดอีหยัง เก็บถ้วย เก็บถ้วยบ่ค่อยมี บ่มีถ้วยทุกคน เราใช้แบบว่าถ้วยกระดาษ กางจนเต็นท์สิพังแล้วยังกางบ่รู้เรื่องอยู่ติ
เห็นบ่ อ๋อมันบ่เท่ากันนะ
เนี่ยลมมันจะออกนี่บัดนี้ ก็ต้องไล่ลมมานี่
เพราะว่าพับบ่เท่ากันไงม้วนมันก็บ่ตรงแล้วใส่ละขอนแขนเอามาเอามาใส่โลด
สมอมันอยู่ไสตัวใส่แล้วบ่
สมอใส่นั่นดิสมอเออคันกางอยู่หญ้านี่ตายเพราะว่าหยังเพราะมันสิมีแต่หญ้าไงเข้าเต็มในเต็นท์
เป็นหยัง เป็นหยังคือมีแต่หญ้าวะทุกคนตอนนี้เราก็อาบน้ำแล้วแล้ว แล้วห้องน้ำอยู่นี่สะอาดเด้ทุกคน มีห้องน้ำสะอาดแฮง บรรยากาศก็ได้เลยทุกคน แต่ว่าถ้าถามว่าอยู่นี่สงบบ่ มันก็บ่ได้สงบทุกคน เพราะว่ามันติดกับถนนใหญ่ ห้องน้ำก็ใช้ได้ทุกคน ห้องน้ำสะอาดเลย เดี๋ยวจะรีวิวรอบๆลานกางเต็นท์ให้ทุกคนเบิ่ง อันนี้คือบรรยากาศรอบๆลานกางเต็นท์ทุกคน ทุกคนสามารถกางเต็นท์ในจุดนี้ได้เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นแบบว่าเป็นปูนน่ะทุกคน เป็นปูนเป็นอิหยังกางเต็นท์ได้ อยู่ในนี่กางเต็นท์ได้ ตรงพุ่นสิเป็น เป็นห้องน้ำ ตรงจุดนั้นก็ห้องน้ำ ทั้งพี่ก็เป็นห้องน้ำทุกคน ตรงนั้นเป็นบ้านพักเจ้าหน้าที่ แล้วก็จุดนั้นก็กางเต็นท์ได้ทุกคน ฝั่งทั้งพี่ก็กางเต็นท์ได้หมดเลย เป็นหม้องกางเต็นท์หมดเลย ห้องน้ำก็อยู่นี่รู้สึกว่าห้องน้ำจะสะอาดแล้วคนบ่ค่อยหลายพร้อม แต่ว่าคันถามถึงความสงบ มันก็บ่ค่อยสงบปานใด ทุกคนได้ยินเสียงรถบ่ เนี่ยแหละ มันสิเป็น มันจะได้ยินแบบนี้ทุกคืนทุกตลอดที่เรานอนอยู่นี่เลย เพราะว่ามันมันเป็นทางรถแล่นอ่ะ ทุกคนมันติดกับถนนเนาะ อันนี้เราก็เข้าใจอยู่ว่ามันติดกับถนน แล้วก็ตรงนี้สิเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติทุกคน ย่างประมาณสองโลอะทุกคนไปกลับประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ เนี่ยเส้นทางศึกษาธรรมชาติทุกคน แต่ว่าเราคือสิบ่ได้พาทุกคนย่างไปดอกมั้ง เพราะว่ามันไกล ก็จะมีกฎระเบียบมีอิหยังที่แบบว่าห้ามนั่นห้ามนี่ เราก็อ่านป้ายอ่านหยัง นี่คือเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติทุกคน สามารถย่างไปเบิ่งต้นยางนาใหญ่ สูงสองร้อยกว่าปีทุกทุกคน ประมาณสองร้อยกว่าปีน่าจะเป็นจุดสุดท้ายทุกคน แล้วเราก็ต้องย่างจุดหนึ่งจุดสองจุดสามแล้วเราก็วนลงมานี่คือเก่าทุกคน วนลงมานี่ อุทยานแห่งชาติอ่าวสยามเป็นอุทยานเตรียมการทุกคนยังบ่ได้เปิดเป็นทางการ น่าจะถ้าเปิดเป็นทางการแล้ว <coughs> เขาเจ้าก็สิเก็บค่าบริการทุกคน ห้ามส่งเสียงดัง ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามทิ้งขยะ ห้ามนำอาหารเข้าไปดื่มในป่าไม้ เราก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของเขาเจ้าเนาะ เพราะว่าป่าก็สิได้อยู่นำเราไปอีกโดน อันนี้เป็นป่ายางนานะทุกคน ต้นยางนา แต่บ่รู้ว่าอยู่บ้านอยู่ภาคอีสานเขาเอิ้นต้นสะแบงหรือเปล่า อันนี้เป็นหมากสะแบงทุกคน ภาคภาคอีสานเขาเอิ้นว่าต้นสะแบง น่าจะแม่นนะถ้าจำบ่ผิดนะทุกคน รอบๆลานกางเต็นท์เงียบสงบ ถามว่าเงียบสงบบ่เงียบ เพราะว่ามันบ่มีคน เมื่อคืนนี้เรามากางเต็นท์แค่สามเต็นท์เอง ทุกคน สามสี่เต็นท์บ่เกินนั้นทุกคน เนี่ยห้ามทิ้งขยะ ถ้าผู้ใดเอาขยะมาแล้วก็ให้ไปถิ่ม มันจะมีหม่องจุดถิ่มขยะอยู่ทุกคน อันนี้เป็นแมว แมวเจ้าหน้าที่หรือเปล่า เงียบสงบทุกคน กางเต็นท์ได้หมดเลย ส่วนทางพุ่นก็กางเต็นท์ได้ทุกคน ทางนี้ก็กางเต็นท์ได้ กางเต็นท์ได้เบิด อันนั้นเป็นที่ทำการอุทยาน กางเต็นท์ได้หมดทุกหม่อง เดี๋ยวเราจะไปเก็บของแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะเก็บของแล้วเราจะพาทุกคนไปเที่ยวต่อไป น่าจะไปตรงไหนเดี๋ยวต้องเบิ่งก่อนว่า ถ้าสมมติว่าเราค่ำอยู่ไสเราก็สิพาทุกคนนอนหม้องหั้น เดี๋ยวเก็บของก่อนทุกคน
อะไรหนูจะออกกล้องเหรอ ฮะ
หาง หางมันงามงามน่ะเหรอ
หางกระเตนะ
เออ คือกระแตนี่แหม
หางเผือก
เอาแล้วเป็นหยังหางมันคือขึ้นจั่งซั้นมันย้านคนหรือจั่งใด น่ารักแหมแมว ทุกคนเราลืมบอกทุกคนไปว่าอยู่นี่นะมี มีน้ำ มีไฟ มีไฟให้ใช้ฟรีทุกคน อันนี้เป็นร่วมบริจาคค่าน้ำค่าไฟซอยอุทยาน เพราะว่าอุทยานก็บ่ได้เก็บเงินค่าเข้าเรา อยู่นี่มีปลั๊กไฟให้เราต่อใช้ทุกคน มีไฟให้ใช้พร้อมแล้วก็ตรงนี้เราก็กางเต็นท์ได้ตรงศาลาเนี่ย เนี่ยมีปลั๊กไฟเบิดเลย
มีตู้บริจาค
ตรงนี้ก็มีปลั๊กไฟ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางแล้ว สำหรับผู้ใดเบิ่งคลิปอุทยานแห่งชาติอ่าวสยามแล้วกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เราเพื่อบ่พลาดชมคลิปต่อไปจ้า ไปแล้วทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปปั๊มตา จ้า มา
เอ่อเดี๋ยวรบกวนช่วยทำแบบสอบถามให้หน่อยได้ไหมคะ
จ้าจ้าได้
อันนี้ยังไม่ให้นะคะนี่เป็นสติกเกอร์ค่ะ
จ้า
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
อ่าอย่างรถตัวแก๊สสติ๊กเกอร์ให้เขาเนี่ย
อ่าแล้วมีสติกเกอร์ดิ
มันหายมาไงเขาจะหายก็มา นี่เด็กต้นอย่างนะบอสัน
เออ โอ้ยแกะบ่ได้ดอกเด้อ
นะก็จะแก้ให้เด้อ
จะเอาเงินสายมาให้บุ ฮะ
ฮะ
ติดติ
ที่นี่วะ
เออติดให้มันตรงๆ
ที่นี่
บ่บ่เออนั่นน่ะติดให้มันตรงๆอย่าให้มันบังตัวหนังสือ
ที่นี่
ยับลงมาอีกยับลงมาอีก ยับลงมาอีก อีกหน่อยหนึ่งเออ ฮะ เฮ็ดหยังหาเลาะจั่งซี้
ป่าหนึ่ง